เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะกรมควบคุมโรคค่ะก็ได้ออกมาชี้นะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษายนค่ะอยู่ในช่วงที่เราต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับค่า PM 2.5 นะคะจะเป็นอย่างไรมาติดตามพร้อมกันค่ะ ทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะก็ได้เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคจากฝุ่น PM 2.5 และจัดทำแผนบูรณาการรองรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เขตสุขภาพที่ 2 จัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลกเพื่อสร้างความร่วมมือกับเครือข่ายในการดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตลอดจนเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบูรณาการในการจัดทำแผนดำเนินการร่วมกันและจะเป็นพลังในการจัดการและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ ได้กล่าวว่าเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ถึงเดือนเมษายนปี 2567 จะอยู่ในช่วงวิกฤตต้องเฝ้าระวัง ป้องกันมลพิษอากาศฝุ่น PM 2.5 ค่ะ เน้นแก้ปัญหาโดยการกำจัดแหล่งกำเนิดมลพิษที่มาจากการเผากำจัดวัชพืช เน้นการหยุดเผายังคงเป็นมาตรการที่สำคัญ เนื่องจากฝุ่นและควันส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนค่อนข้างมาก โดยกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบส่วนมากค่ะ จะเป็นผู้สูงอายุ เด็ก และผู้ที่มีอาการป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โดยเน้นย้ำการป้องกันตัวเองจากฝุ่นละออง PM 2.5 นะคะ คือการลดการทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง งดหรือลดการก่อให้เกิดฝุ่นควัน เช่นการเผาขยะ เผาป่า หรือการเผากำจัดวัชพืช หากจำเป็นต้องออกจากบ้านควรสวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยด้วยค่ะ
ค่ะ